สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาแจ้งกิจกรรมมาใหม่ครับ กิจกรรม Ranking Event Weekend Showdown รางวัลสูงสุด หนึ่ง ล้าน จี พี ทุกคน แต่เขาคงไม่หวังถึง หนึ่ง ล้าน จี พี นะครับสำหรับสายฟรีที่ต้องการล่าเงิน จี พี และ Training Skill ครับ วันนี้ผมมาแจ้งรายละเอียดของกิจกรรมนี้ครับ อันดับแรกเมื่อคุณเข้าร่วมกิจกรรมนี้ คุณจะได้แน่นอน หมื่น จี พี ครับ เราไปดูของรางวัลด้านในครับ ข้างนอกมีโชว์อยู่แล้ว แต่ไปดูด้านในเพื่อความละเอียด ไปครับสำหรับกิจกรรมนี้มีขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ ที่ผ่านมาครับ มี สาม รอบ รอบแรกวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม รอบที่ สอง วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม และรอบที่ สาม รอบสุดท้ายวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมครับ ไปดูรางวัลทุกคน เมื่อเข้าร่วมจะได้ หมื่น จี พี ครับ ranking อันดับ หนึ่ง ทุกคน หนึ่ง ล้าน จี พี และ Training Skill สิบ ใบครับ ranking ที่ สองถึงสิบ ได้ หกแสน จี พี และ Training Skill หก ใบครับ ranking ที่ สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย จะได้ สี่แสน จี พี และ Training Skill สี่ ใบครับ ranking ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพัน จะได้ สามแสนห้าหมื่น จี พี และ Training Skill สาม ใบครับ ranking ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่น จะได้ สามหมื่น จี พี และ Training Skill สาม ใบครับ และ ranking ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน จะได้ สองแสน จี พี และ Training Skill สอง ใบครับ ต่ำกว่านั้น ranking ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง ถึง ห้าแสน จะได้ หนึ่งแสน จี พี และ หนึ่ง Training Skill ครับ นอกเหนือจากนั้นคนที่ ranking เกินกว่า ห้าแสน จะได้ ห้าหมื่น จี พี แต่ที่แน่ๆ เพียงคุณเข้าร่วมก็จะได้ หนึ่งหมื่น จี พี แล้วครับ โอเค ประมาณนี้มีอยู่ สาม ช่วงเวลานะ รอบแรก สี่ถึงหก สิงหาครับ รอบที่ สอง สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหา รอบที่ สาม สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหานะครับ โอเค ลองเข้าไปดูครับ ด้านใน กิจกรรมนี้จะจับเวลาถอยหลังนะทุกคน เขาจะมีเวลาด้านล่างครับ กิจกรรมนี้ถ้ากด To Match ไม่ได้ก็ให้รอเวลานับถอยหลังนะครับ และเขาจะรันเป็นรอบ รอบหนึ่งก็จะประมาณประมาณนะ ห้า นาที รอบหนึ่งก็จะประมาณ ห้า นาทีให้เรากดสุ่มแข่ง ไม่มีอะไรมาก ใช้นักเตะดีมทีมของเราไม่จำกัดค่าพลังครับ ranking นี้จะไม่เกี่ยวกับ eFootball Ranking ของเรานะครับ ประมาณนี้ รอบนี้มีเวลาอีก หนึ่ง วันทุกคน หนึ่ง วันกับอีกประมาณ สิบ ชั่วโมงเนาะ ณ ตอนที่ผมทำคลิปนะครับ โอเคครับ เผื่อว่าใครอยากร่วมสนุกลุ้นเงินรางวัลด้วยกัน แล้วก็ลุ้น Training Skill ขอให้ได้ ขอให้โดน แล้วก็ขอให้แข่งชนะนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย